ต้องใช้ดวงมากๆเจ๊บอกเลยว่าการที่เราจะถูกเลขรัฐบาลไทยได้อะดวงเราต้องดีจริงๆทุกคนเอ้ยบุญบาป ว่าบาปนะ ดวงเราต้องดีจริงๆ ถูกยากมากรัฐบาลไทยเป็นแนวทางที่ถูกยากมากที่สุด ถ้าถูกถือว่าคุณดวงดีมากนะคะ ใครยังไม่ได้เลขรัฐบาลไทยเจ๊กดลิงก์ด้านล่างวันนี้หุ้นเข้ารัวมาก รัฐบาลไทยค่ะ ชื่อว่าแม่ใหญ่เฮง ชื่อว่าแม่ใหญ่เฮงค่ะ2 3 3 4 5รัฐบาลไทยเจ๊ เนาะการที่เราดวงคนเราจะถูกรัฐบาลได้อะต้องแบบดวงจริงๆเนาะทุกคนเนาะ ดวงจริงๆทุกคนเอ้ยว่าบาปเนาะต้องใช้ดวงเนาะ รัฐบาลเขายากนะคะเลขชอบเจนะ รัฐบาลไทยนะทุกคนค่ะใครยังไม่ได้รัฐบาลกดลิงก์ด้านล่างเลยใครได้แล้วเงียบไว้นะคะชื่อว่าแม่ใหญ่เฮง ชื่อว่าแม่ใหญ่เฮงค่ะลิงก์ด้านล่างเลขเจนุกอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะไม่ว่าจะเป็นนิเคอีบ่ายจีนบ่าย นิบ่ายจีนบ่ายใครเป็นสายหุ้นกดเข้าเลยค่ะวันนี้หุ้นรัวหุ้นปังมากนะคะ กดเข้าที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลยจ้ะพี่ๆแม่ๆนะคะใครจะเอานิบ่ายจีนบ่ายของเจ๊นะคะเข้าทุกวันเลยนะคะกดลิงก์ตรงนี้นะคะ ชื่อว่าแม่ใหญ่เฮง ใครไม่สู้กับแม่ก็ถอยไปก่อนแต่เราจะไม่ทิ้งแม่นะอุ้ยน่ารักมากลูกอยู่ในกียังไม่เห็นได้เลยอยู่ในกลุ่ม VP ยังไม่เห็นเลยอยากได้ อยู่กลุ่มไหนเจ๊ลงทุกอย่างแล้วกลุ่ม VP คือลงทุกอย่าง นะคะรัฐบาลไทยเจ๊อ่ะอันนี้นะนี้หนึ่ง อันนี้คือให้ไปตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ให้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ394อันนี้เจ๊ให้ไปนานแล้วนะอ่ะเดี๋ยวดูนะ394นะ364อะไรตามได้หมดเลย394เจ๊ให้ไปแล้ว เจ๊ให้ไปแล้วนะคะ394อันนี้อ่ะ แล้วก็ต่อด้วยอันนี้ออมสินออมสินก็ให้ไปแล้ว ใครเล่นออมสินแคปเลยค่ะแคปเลยค่ะแคป1 2 3 4 5แคปออมสินค่ะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ออมสินค่ะนี่ออมสิน นะคะ อันนี้ค่ะเป็น2ตัวชอบใครเป็นสายวิ่งนะคะวิ่ง3งวดนี้วิ่ง3ค่ะ งวดนี้วิ่ง3ค่ะ 36เผอิญว่ามาตรงกับเลขประทัดพอดี36นะคะแต่บอกเลยว่า5335ไม่ต้องเน้นไม่ต้องอัดนะอย่างที่เจ๊บอกไปว่า5335เพราะว่ามันออกไปแล้วนะคะไม่ต้องเน้นนะคะ ไม่ต้องเน้นมากนะคะแบบไม่ต้องอัดมันอะแต่362นี่คือแบบ สวยอยู่ นะ36เนี่ยมันตรงเห็นปะเจ๊ให้36มันอาจจะอัดออก3536 362
ออก83ไม่ใช่เหรอ ว่าง
ไม่หมายถึงงวดนี้
งวดที่แล้วมันออก83
โอเคนะฝากเลขประทัดไว้ด้วยนะจ๊ะ เล่นตั้งแต่เจ๊725อู้725 3ตัวตรงนะที่ฉันให้เข้าอ่ะ โอเคนะทุกคนเข้าใจตรงกันนะ ซื้อในเว็บราคาลายเจ๊อ้วนใช่ไหมไม่ใช่ค่ะแม่ใหญ่เฮงค่ะเป็นลายแม่ใหญ่เฮง2 3 4 5กดเข้าไปแล้วขอรัฐบาลไทยเจนุกได้เลยลิงก์ด้านล่างกดที่ลิงก์ด้านล่าง จะมีทุกแนวทางของเจทั้งหมดแม่มีสายด่วนสายด่วนทุกคนฟัง 3,500 คนฟังเจนุกนะ เจนุกจะพูดครั้งเดียวครั้งสุดท้ายสายด่วนเจจะปล่อยทุกวันมาเป็นอย่างนี้ปกติแล้ว ปล่อยทุกวันที่1กับ16 1กับ16ค่ะรัฐบาลไทยของเจ๊สายด่วนเจ๊จะปล่อยทุกวันที่1กับ16ทุกงวดเวลา 10:30 น. 10:30 น.โอเคนะ
อย่าละ
โอเคนะ ใครรับทราบใครเข้าใจที่เจ๊พูดแล้วขอหัวใจรัวๆหน่อย นะคะขอหัวใจรัวๆได้เลย ขอหัวใจรัวๆได้เลย โอเคนะ เป็นลายเจ๊อ้วนเอาเหรอ มันเป็นลิงก์เก่าอยู่เหรอ อ่ะเจ๊ปักหมุดให้ใหม่แล้วค่ะ เจ๊ปักหมุดให้ใหม่แล้วปักหมุดให้ใหม่แล้ว ปักหมุดให้ใหม่แล้วใครไม่สู้กับแม่ก็ถอยไปแต่3946กลับอย่าลืม364ด้วยนะ อย่าลืมเลขประทัดฉันนะก็ฉันขอพ่อปู่ไว้ เลขประทัดงวดเนี้ยฉันบนพ่อปู่ไว้พ่อปู่อะไรนะพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ จักรพรรดิเจ้าแม่หวยลาวนี่ฉันบนไว้นะทุกคนอย่าลืม เลขประทัดนะจ๊ะ อาจจะมาจับคู่ข้างล่างก็ได้5362ทุกคนจับวินกันเลย5362 5636 352อะไรอย่างเงี้ย จับได้กันหมดเลยจ้าแล้วแต่ลุ้น3ตัวก็ได้ค่ะ536 635 362 236เนาะเนี่ยเจ๊บนไว้นะคะก็ลองตามดูรัฐบาลไทยนะคะเจ๊ บนพ่อไว้บนพ่อไว้นะคะ ทุกคนนะทุกคนถูกทุกคนอย่าลืมไปไหว้พ่อนะวัดจุฬามณีอะนะคะ9กดลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ กดลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่ามาจากเจนุกด่วนเลยด่วนเลยค่ะลิงก์ด้านล่าง นะคะชื่อว่าเท่าแก่น้อยนะคะเท่าแก่น้อย
ใครนวดไอเชนเหรอ
เน่ไม่กินแล้วเหรอลูก เดี๋ยวกินมะ อร่อยเนาะ มาม่าเผ็ดอะแหละ
อุ๊ยสาหร่ายหรือว่าขนม
ปิดก่อนลมเข้า เวลาเดิมค่ะคนสวย ทำไมมันไม่เปลี่ยนหรอ เป็นเท่าแก่เฮงถูกต้องแอดไปแล้วบอกว่ามาจากเจนุกได้เลย โอเคค่ะทุกคนขา ให้แคปหมดแล้วนะทุกคน ใครไม่ทันแนวทางไหนบ้างบอก ใครไม่ทันแนวทางอะไรบ้างคะ ทันกันหมดทุกคนเนาะ ทันไหม ใครไม่ทันอะไรบ้าง ใครไม่ทันอะไรบ้างจ๊ะ นี้บ่ายเอา นี้บ่ายไม่ทันหรอก นี้บ่ายฟันสามค่ะเน้นวิ่งรูดนะ คุณเจเน้นวิ่งรูดนะจ๊ะ เน้นวิ่งรูดเน้นวิ่งรูดนี้เคบ่าย1 2 3 4 5 6 7โอเค นี้บ่ายเน้นวิ่งรูดนะจ๊ะ วันนี้ปังทุกแนวทางเลยเจ๊ ลิงก์ด้านล่างนะ ลิงก์ด้านล่างนะ โอเคค่ะ